เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ game Scribblenauts Unlimited เหมือนเดิม part ที่ 2 กันแล้วนะ อ่ะ มาต่อที่ Capital City Firehouse นะครับ อันนี้ เขาเรียกสถานีดับเพลิง โอเค มา ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ ข้างบน โอเค มีถึงชั้น 3 เลยทีเดียว ด้านข้างนี้ก่อนเลยกัน อ่ะ เรามาเล่น Starlight อันนี้ก่อนเลย Turn Station Wagon into the Fire Engine เดี๋ยวนะ เปลี่ยนให้สถานี wagon นี้เป็น เขาเรียกเครื่องยนต์ไฟเหรอ Fire Engine มันแปลว่าอะไรวะครับเมื่อกี้ โอเค เรามาดูนี้กันละกัน มี 3 คนยืนอยู่ข้างหน้า แล้วก็อันนี้รถ2คัน เหมือนจะเตรียมฉุกเฉินเลย All the fire engine are busy Fire engine คือหมาย อ๋อ คือหมายถึงว่าเครื่องรถดับเพลิงเหรอเปล่าวะ ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ ยุ่งอยู่อะ <laughs> ยุ่งอยู่ This car needs to become a fire truck รถคันนี้ต้องกลายเป็น เขาเรียกอะไรอะรถดับไฟ รถดับเพลิงที่แบบใหญ่กว่านี้ โอเค Start by painting the car เริ่มจากการ paint สีรถก่อนเลย โอเค paint สีก็ต้องเอาเป็นนี่เลย red paint อ่ะ เอาสีแดงไปเลย red paint paint ไป เยี่ยม นี่แหละ รถคันนี้ก็มีแล้วข้างในเนี่ย อันนี้คืออะไร ฉากเฉยๆแล้ววะ โอเค ตอนนี้The car need to be heard. Give the DJ something loud to hook up the car. อ๋อ DJ บอกว่าอยากได้อะไรที่แบบติดรถเหรอ ต้องเอาเป็นลำโพงเลย เอา speaker ได้เหรอวะ โอเค speaker แปลว่าลำโพงติดแม่งอย่างนี้เลยแล้วกัน <laughs> ได้เหรอวะ แล้วเนี่ย The fireman is almost ready to head out. ก็คือนักดับเพลิงคนนี้เขาอะไร almost ready ต้องออกไปทำหน้าที่แล้ว Give him a tool that will get the job done. ให้เครื่องมือเขาในการให้เขาทำงานเสร็จ โอเค นักดับเพลิงส่วนใหญ่ก็จะมีอันนี้กัน ไม่รู้ทำไมนะ ไว้พังกระจกกันส่วนใหญ่ เย่ ได้เหมือนกัน ง่ายเลยทีนี้ โอเค Traffic is terrible. Help the car get over this traffic. รถมันติดอะรถติดน่ากลัวมากทำให้เขา ผ่านช่วงเวลารถติดนี้ไปที ไฟไหม้ งั้นเอาอันนี้ไปเลยกัน เอาอะไรดีวะ เราสามารถใส่ wings ให้กับรถได้ไหมอะ <laughs> ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค ตืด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 โอเค มันอย่างนั้นก็ได้นะ ผ่านก็ถือว่าผ่านครับ เราต้องคิดนอกกรอบไปเยอะครับ เล่นเกมนี้ อ่ะ น้องหมานี่กันเลย I need to look the part of become a firehouse dog. ฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของน้องหมานักดับเพลิง ถ้าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของน้องหมาเนี่ยก็ต้องใช้ไฟมันใช้คำว่า fire hat ได้ไหม เออเนี่ยหมวกนักดับเพลิงใส่ไปเลย เย้ นี่ฮอทดอกว่ะ <laughs> โอเค แล้วก็คนนี้ต้องการอะไร Help me test all the alarm ช่วยฉันทดสอบไอเสียงแจ้งเตือนหน่อยได้ไหม เสียงแจ้งเตือนเนาะ มันก็คืออันเนี้ยดิ Play sound เดี๋ยวก่อน เอา jetpack มากันดิ ไม่งั้นเราบินขึ้นไปไม่ได้ อ่ะ ทดสอบ play sound โอเค The fire alarm on this floor is functional โอเค ชั้นนี้ เขาเรียกอะไรวะ มันใช้ได้ฟัง ชั้นนี้ใช้ได้ แล้วก็ อ่ะ ลองชั้นนี้ ชั้นนี้ โอเค The fire alarm on this floor work too ชั้นนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน ชั้นสุดท้าย โอ้โห electric มาขนาดนี้เลย เอา อันนี้ก่อน ช่างไฟอะ electrician ได้ไหม เอาช่างไฟมาซ่อมหน่อย ช่างไฟซ่อมหน่อยครับ ไม่ใช่สิ เอาอะไรวะน่ะ <laughs> ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ งั้นเอา ถ้า fix เฉยๆ มันจะหมายถึงอะไรวะ ไม่ได้ tool อะ tool ถ้า tool เฉยๆ จะค้อน hammer งั้นเหรอ ฟิลไม่ใช่สิ ซ่อมยังไงดีวะ ใช้เคเบิลได้ป่าวะ ได้ใช้สายไฟเอามาทำอะไรวะเนี่ย เคเบิลได้เหรอวะ ติดกับกู attach อะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะ งง เดี๋ยว เออ remove remove ทีละอย่าง อ่ะ jetpack เอาไว้กับตัวก่อน อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ Chargeless fire alarm คืออันเนี้ยมันพังแน่นอนครับ แต่แบบจะทำไงดี ช่วย test ไม่ต้อง test แล้วคือข้างบนนะมันพังแน่ๆ เดี๋ยวงั้นเอาชั้นนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไหนดูคนนี้สิ คนนี้บอกว่า she snores so loudly I can't sleep เธอกรนดังมากเลย ฉันนอนไม่ได้ งั้นก็เอานี่ไปเลย ear muff ที่อุดหูครับ เออไม่ใช่ดิ มันเรียกอะไร เออเนี่ย อันเนี้ย ได้ yeah sonic snore โอเค ส่วนคนนี้ คนนี้ว่าไง I can't find my helmet anywhere ฉันหาหมวกของฉันไม่เจอ เหมือนเดิมเลย ไอ้คำก่อนหน้านี้เราใช้คำว่าอะไรนะ Fire hat fire hat F I R E hat อ่ะ เอา fire hat ใส่ไปเหมือนเดิม ได้ไหมอ่ะ This is not my helmet my is lock อ๋อ หมวกของเขาอยู่ในล็อกเกอร์ เอาก็ไม่บอกปะโถล็อกเกอร์ล็อกเกอร์อยู่ข้างล่าง ไปหาล็อกเกอร์กัน ล็อกเกอร์นี่เปล่าสีชมพูเนี่ยน่าจะนี้ นี้น่าจะนี้มากกว่า pick up โอเค แล้วก็ขึ้นไป ไปให้นางเลย give it yeah นี่แหละ pretty in pink เรียบร้อย เอาขอโทษ กดดูอะไรวะ มันกดดูแทสอย่างนั้นได้เลยนะ อ่ะ คนนี้ก่อน คนนี้บอกว่า What time is it Can I go home yet ก็คือแบบ นี่กี่โมงเนี่ย ฉันกลับบ้านได้ยัง หมายความว่าไงวะ คือกูต้องเสกนาฬิกาให้มึงเหรอ เนี่ยเหรอ เออ เอานาฬิกาข้อมือไป Quitting time ได้เวลากลับบ้านแล้วอุ้ย <laughs> ไปไวมาก คนนี้คนสุดท้ายข้างบนนี้ปะ This steak need to be อันนี้อะไร tenderized before we can cook it เหมือนกับว่าสเต็กชิ้นนี้มันต้องการความนุ่มมากกว่านี้ก่อนที่จะปรุงสุกเหรอ ถ้าจะทำให้นุ่มเหรอ ใช้ melt ได้ไหม melt คำนี้เอาแบบเอาไปหมักอ่ะ แล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเดี๋ยวกันนะ งั้นเราใช้วิธีแบบในหัวที่คิดตอนนี้ก็คือ hammer <laughs> เอาค้อนไปทุบมันจะนุ่มให้ไหม attack เหรอ ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยได้เหรอกูถามจริง ทักมี <laughs> เนื้อ อะไรวะเนี่ย อ่ะ มาคนนี้ก่อนแล้วกันนะเรียกว่า help the survival defense against the zombie invasion ก็คือบอกว่าเชื่อถุยช่วยเหลือผู้รอดชีวิตในการป้องกันแล้วก็ต่อต้านภัยซอมบี้ โอเค zombie invasion โอเค fire station invasion มาสู้ซอมบี้ก่อน โอเค The city has been overrun by zombie ตอนนี้เมืองเนี่ยมันเต็มไปด้วยซอมบี้หมดแล้ว ผู้รอดชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือเช่นกัน Start by helping เริ่มจากการช่วยด็อกเตอร์ก่อนปัญหาเดี๋ยวนะ The doctor treat the fireman wound ก็คือตอนนี้ตั้งดับเพลิงเขาบาดเจ็บอยู่ไปช่วยด็อกเตอร์ก่อนเลย ช่วยด็อกเตอร์นี่อ่ะ Help me fix his wound โอเค ถ้าเราเจอบาดแผลเราต้องใช้ bandage นะbandage ยังไงวะ bandage ยังไงปะอ่ะหมอเอาไปเลย เยี่ยม เออทำไมเสียงมันเหมือนแบบสปริงเลยวะ หมอเอา bandage ไปทำอะไรเมื่อกี้ <laughs> This is the gamer dream. Give her something to help fend off the horde. เขาเป็นเกมเมอร์นะครับเขามีความฝันที่เป็นเกมเมอร์ Give her ให้อะไรสักอย่างกับเธอในการเขาเรียกอะไรดันฝูงซอมบี้ออกไปเหรอ ใช่เหรอวะ ดันฝูงซอมบี้ออกไป อันนี้ได้ไหมอะ Assault Rifle เอ้ย AK มา เอาไป เยี่ยไปลบ นี่แหละเกมเมอร์ต้องการสิ่งนี้ โอเค The old pan is pretty shaken up. She needs something to help calm her down. ก็คือพูดง่ายๆคือร้องห่มร้องไห้อยู่ทำยังไงดีให้เธอใจเย็นลง เอานี่ไปเลยของเล่น เอาของเล่นไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ยเอากลับมาก่อน ขออ่านหน่อยเมื่อกี้ I'm so scared, make me feeling better. ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากกว่านี้หน่อยได้ไหม งั้นเอาอันนี้ไปได้ไหม Teddy bear เอาน้องหมีไป เออ เยี่ยดีขึ้นแล้ว แล้วใช้ toy ไม่ได้อะเมื่อกี้ สงสัยมันเป็นของเล่นผู้ชาย โอเค The soldier is convinced that a few simple object can be combined to make a fighting machine นะ ก็คือทหารคนนี้เขาต้องการชิ้นส่วนแล้วก็อุปกรณ์นิดหน่อยในการสร้าง fighting machine เดี๋ยวนะ เครื่องจักรที่สามารถต่อสู้ได้ Place the object inside the box to make a mech ก็คือวางของ 3 อย่างเข้าไปในกล่องเพื่อสร้างหุ่น เพื่อประกอบให้เป็นหุ่นเนาะ โอเค หุ่นต่อต้านอย่างแรกเลยต้องมี metal เป็นส่วนประกอบ อ่ะ อย่างที่ 2 ต้องมี engine แน่นอน โอเค ได้ไหมอะ Something metal was already add อ๋อ add ไปแล้วเหรอ โอเค งั้นไม่นับ Add something sturdy to make body make body งั้นเอา frame ไปแล้วกันเป็นโครงเหล็ก ไม่ใช่ frame นี้สิ จะ metal frame ไม่ได้ ใช้อะไรดีวะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรา add เหล็กไปแล้ว อีกอันนึงบอกว่าต้องการชิ้นส่วนที่เป็นตัวเหรอ ถ้าเอาคำว่า barrier barrier ไปได้ป่าวะ barrier ไม่ได้ได้ เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนเป็นกันแทนได้ไหม มันส่วนตัวเหรอวะ เอ้า เดี๋ยวนะ โอเค you add something to help fight against the zombie โอเค ผม add อะไรบางอย่างที่ช่วยต่อสู้ซอมเอ้า แล้วปืนเมื่อกี้กูที่กู add ไปล่ะ เอา rocket ไปแล้วกัน rocket launcher CHER อ่ะ rocket launcher เอาใส่เข้าไป weapon we are โอเค อ๋อ คือหมายอันเมื่อกี้ มันเหมือนว่าผมต้อง add ไป 3 อย่างแต่ 3 อย่างนั้นคือไม่เป็นอะไรก็ได้เหรอ โอเค เรา add metal สำหรับส่วนตัวไปแล้ว add ปืนในการเป็น weapon ไปแล้ว ต่อไปเราก็ให้มันเดินได้เหรอ ใช้ขาได้วะ แบบ leg ก็โง่เลยนะ leg อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ละ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเฮ้ยใจเย็นพี่ โอ้โหวิดพื้นเลยว่ะ โคตร <laughs> โคตรถึก wheel ได้ไหม WH wheel ที่แปลว่าล้อในการเคลื่อนย้ายไง เอ้ย ได้ว่ะ โอเค you add some mobility to the mech โอเคทำให้มันเคลื่อนไหวได้ออกมาเป็นหุ่นเอ้ยนี่เรียกหุ่นอะไรอ่ะ ก็คือสถานดับเพลิงเนี่ยต้องการที่จะอพยพในระหว่างที่กำลังต่อต้านซอมบี้ แล้วก็ผู้คนกำลังหลบหนี Hop in the mech when you are ready โอเค ถ้าเกิดเราเข้าไป อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ mech เฉยๆเลยอ่ะ ขึ้นไปเลยแล้วกัน ยิงได้ไหม โอ้โห เอากูยิงก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย ยิงตัวหลัง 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 เอ้ย ยิงตัวนี้ก่อน ยิงตัวนี้ เออ ยิงตัวนี้ ยิงให้หมด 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 ยิง เออ เออ เอออ้าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายละ Someone was bitten by some เอาบางคนโดนซอมบี้กัดไม่ได้เหรอ ไม่ได้เลย retry ใหม่ เอา แล้วต้องทำใหม่หมดเลยเหรอ กูถามจริง โอเค skip แป๊บนึงนะฮะ มามามาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ มันก็กด double click ในการยิงนะฮะ มันยิงได้น้อยอ่ะ มันยิงได้ช้า ยิงเงี้ยไปเรื่อย อ่ะ จนกว่าผู้รอดชีวิตจะหนีย้ายออกหมด อ่ะ เอาเข้าไป หมดหรือยังวะ โอเค หมดแล้ว โอเค นัดสุดท้ายให้ โอเคผมออกละ ไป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  เย้ โอเค เมื่อกี้เผลอเล่นไปหน่อย โอ้คิดว่าขยับหุ่นมานิดนึง ซอมบี้มันน่าจะไม่อะไรมาก แต่ไม่เป็นไร เราผ่านละ ไหน มีอะไรอีกไหมอ๋อ alarm สัญญาณข้างบนมันพังอ่ะ งั้นเอา add adjective ให้มันได้ไหม ให้มันกลับเป็นปกติ ใช้คำว่าไอ้ normal เฉยๆ normal เออ up to code เยี่ย ฉากครบยังวะ ขาดอีก3เหรอ อยู่ไหนอะข้างล่าง เออ อ๋อ เดี๋ยวค่อยกลับไปหาลิลลี่นะแป๊บนึง งั้นเอาด่านนี้จบก่อน3อันอยู่ข้างล่างปะวะ อันนี้ใครอะเดี๋ยวนะ People say I have issue who can help me เออผู้คนบอกว่าฉันน่ะมีปัญหาใครสามารถช่วยฉันได้บ้าง โอ้โห มึงจุดไฟไหม้ขนาดนี้ กูควรช่วยมึงไหมเนี่ย <laughs> เอา teacher ไปได้ไหม ไปสอนวิธีการเรียนรู้กับไฟ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ นายมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ มันหมายความว่าไงอ่ะ People say I have issue who can help me ใครสามารถช่วยฉันได้ หรืออาจจะต้องเป็น trainer หรือเปล่า person อ่ะ เอา trainer ไปสิ ได้ไหม ไม่ได้ แต่มันว่ามา who can help me ใครสามารถช่วยฉันได้เหรอ ไม่ใช่ teacher ไม่ใช่ trainer ใครวะ soldier เหรอ เดี๋ยวนะ ทหารนะ อ่ะ Put down the mess อ๋อ คือทำไฟไหม้หมายถึงว่าใครช่วยดับไฟได้ทำไมกูไม่เอา fireman วะ เอาทหารไปแล้วไฟดับเฉย เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค แล้วก็เนี่ย โอเค help me rebuild the building ทำให้ฉัน เดี๋ยวนะ ช่วยฉันในการรีวิวตึกนี้หน่อย คนที่จะช่วยได้ก็ต้องเป็น engineer ได้ไหม <laughs> ทำไมกูไม่ใช้คนก่อสร้างใช้ engineer เลย ได้เหรอวะ ไม่ได้เหรอ คนก่อสร้างภาษาอังกฤษมันคืออะไรวะ construction worker เหรอ โอ้โห คำยาวจัง ใช้คำว่า worker เฉยๆได้ไหมอะเอาพิมพ์อะไรกูเนี่ย เอาคำว่า worker นะ เอ้ย น่าจะได้นะคนนี้ หืม อ่ะงงๆวะอ่ะ ลองดิ construction worker ไม่น่าจะมีขนาดนั้นนะ ช่างก่อสร้างไม่ได้ ใครสามารถรีวิวได้บ้าง เอาลอง painter ได้ไหม painter นักทาสี เอานักทาสีไปเลยบ้านยังสร้างไม่เสร็จ เอานักทาสีไปก่อน มันบ้ามันจะได้เหรอ เดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้คือแก้ปัญหาหรือยังอะยังใช่ไหม เอายังไงดีชีวิต คุยกับคนนี้ก่อนแล้วกัน I need to restart the dummy heart ฉันต้องการจะเขาเรียกอะไร รีหัวใจของไอหุ่นตัวนี้ใหม่ ใช้ electric ได้ไหม electric เฉยๆอะ electronic เหรอ เอาไป give ให้ไม่ได้ steal give me back เอามานี่ แล้วก็ลองให้คนนี้ดิ electronic ไม่ได้วะ ข้างของกูอยู่เนี่ย มันต้องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า ใช้ electrician ดิ electrician อ่ะ เอาไป เกี่ยวปะวะ ไม่ได้ อย่างเดียวที่ผมนึกออกตอนนี้ เหมือนตอนนั้นที่ทำก็คือใช้อันแรกเลย Generator ก่อน เอา generator มา อ่ะ วางไว้สักตรงนี้แล้วกันนะ เสร็จแล้วก็ใช้ cable อ่ะ เอา cable มา อันแรกติดไว้ที่ generator แล้วก็ไอ้ตรงปลายสายเนี่ย เอาติดไว้ที่ dummy attach เออโอ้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  เอาติดไว้ที่หัว โอเค field training ได้แล้วเรียบร้อย level complete นะครับ ฮะมันครบ9แล้วเหรอ แล้วคนนี้เราช่วยไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอาสรุป ต้องย้อนไปดูไหมเนี่ยกูช่วยได้ยังไง โอเค เรากลับไปหาลิลลี่ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ปลดล็อกเส้นทางใหม่เส้นทางต่อไป สวัสดีลิลลี่เรามาหาแล้ว เอาดาวมาให้แล้วครั้งที่2นะ มาช่วยปลดล็อกทางหน่อย ถึงแม้ว่าตรงแถวบ้านเราจะยังไม่เสร็จก็เถอะ บ้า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  จะเข้าไปในป่าไปเล่นว่าวในป่า โอ้ ลมก็แรงน้องตัวก็เล็ก เอาเลยสิ อ่ะ โอ้ยเป็นหินมาครึ่งตัวแล้ว อ๋อ8ใช้ Starlight 8นี่ Starlight 12 16 24 30 40 50โอเค เรามาที่ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้อะไรอะ Asterisk เหรอ มันคือโรงพยาบาลนะ หรือว่าคลินิกวะ มานี่ก่อนแล้วกัน Welcome to the ST Asterisk ST Station ป่ะวะ ย่อจากอะไรวะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ มันเริ่มตรงนี้ก่อนเลย คนแรกของวันนี้ก็คือ Give me something that I can use to perform surgery ให้อะไรก็ได้สักอย่างกับฉันในการเริ่มต้นการผ่าตัดเดี๋ยว เอามีดไปเลย KNIFE knife ก็อยู่ๆคนไข้หายเลย procedural content นะครับ <laughs> หายเลยทีเดียวเชียว อ้าว โอเค อ่ะ Starlight อยู่ข้างล่างแล้วก็เอาก่อนเลย Help the patient that are coming into the hospital ก็คือช่วยคนไข้ที่กำลังจะมาที่โรงพยาบาลด้วยได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะรับบทเป็นหมอเองวันนี้ Doctor on call มา ไหนเรามาดูคนไข้สิ Help the patient that are being delivered to the โอเค ก็บอกว่าช่วยคนไข้ที่เขาจะนำตัวนำพามาส่งโรงพยาบาลที่ a t e r i s นี่ด้วย ยังคนไข้เป็นแมว โอเค This kitty is sick as a dog เจ้าลูกแมวตัวนี้เนี่ยมันป่วยอย่างกับหมาเลย Write something to cure it เขียนอะไรสักอย่างที่ช่วยให้เขาสบายดีขึ้นเนาะ เฮ้ยน้องป่วยขนาดนี้เอาอะไรได้บ้าง เอายาไปได้ไหม ยาใช้คำว่า drug มันจะหมายถึงยากันปะวะ ไม่ดีกว่า เอาคำว่า syringe ได้ไหม syringe เขียนไงวะ syringe เขียนอ๋อ ถูกแล้ว โอเค Attack ไม่ได้เพชรแมวไม่ได้ attack ไม่ได้ เราจะ attack น้องไม่ได้ งั้นเอา medic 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 ก่อน อ่ะ <laughs> medic ก่อนได้เหรอ เดี๋ยวก่อนถ้าเราใช้คำว่า field medic มันจะได้ป่าวะ field เขียนไงวะ field medic มันต้องเขียนติดกันหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ปะอันนี้ปะไม่ใช่ เดี๋ยวกันนะ น้องป่วย งั้นเอาอันนี้ปะ aspirin เอายาไป aspirin aspirin เขียนผิดโทษครับ เอายาให้น้อง เดี๋ยวก่อน pick up แล้วก็ heal น้อง เย่โอเค แล้วหมอมาจากไหนอะเดี๋ยวนะ ยามันให้มันยาใช้ภายในไม่ใช่เหรอ ยาที่กินอะนี่คือ เดี๋ยว Ouch must be toothache ปวดฟันจังเลยอะเดี๋ยวนะ ปวดฟันแล้ว เออ ก็มาโรงพยาบาลแหละก็ถูกแล้ว เอาอันนี้ไป dentist แล้วกัน เอาหมอฟันไป หมอฟันครับมาช่วยหน่อย ผมดูไม่เป็น หมอฟันลงมาถึงหายเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ย คนไข้คนที่สามเป็น เดี๋ยวนี่โรงพยาบาล ไอ้บ้า The robot is broken help it function again ช่วยให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โห ขนาดนี้ละ อันนี้แหละกูต้องใช้ช่างของจริงแล้ว กูใช้อันนี้บ่อยมาก electrician อ่ะ เอาไป ช่างครับมาช่วยหน่อย นะ มาถึงขยับมือสองสามทีหายเลย มา คนต่อไป เข้ามาเลยครับ เราพร้อมนะ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย The book story isn't complete ก็คือเรื่องราวในหนังสือเนี่ยมันยังไม่เสร็จอะ Where is the last chapter chapter สุดท้ายอยู่ที่ไหน แล้วกูต้องทำไงอะ เอา pencil ไปก่อนเอา pencil ไป อ่ะเดี๋ยวกูเขียน เอากูเขียนให้แล้วเหรอเขียนให้มันเสร็จเลย <laughs> ได้เหรอ อะไรกันวะเนี่ยอ่ะมา เอ้ย นี่โรงพยาบาล อะไรวะเนี่ย It look like something is broken under the hood โอ้ ให้ตายสิเราใช้อันนี้ได้ไหม hammer อ่ะ เอามาซ่อม จะบ้าเหรอ <laughs> มันทำอย่างนั้นได้ไหมเดี๋ยวนะ attack เหรอ attack ได้ไหม เอา เริ่มใหม่เลยโอ้โถโอเคมาอีกรอบครับโทษครับโทษครับเมื่อกี้เผลอเล่นไปหน่อย <laughs> แม่งเริ่มใหม่อีกแล้วกู อ่ะ รถพังทำยังไงง่ายๆก็คือซ่อม ซ่อมที่ผมนึกออกก็เอานี่นะ screw driver อ่ะเอาไขควงไปเลยครับ อ่ะ โยนไว้ครับเดี๋ยวก็มีคนมาซ่อมเองเออนี่ใช้คำว่าอะไรอะ mechanic เออภาษาอังกฤษใช้คำว่า mechanic ดีกว่า ในหัวนี่จำแต่ electrician mechanic อ่ะ คนสุดท้าย คนสุดท้ายเป็นดาวกระโดดเก็บแบ็กเย้ ผ่านสักทีชีวิต โอ้เผลอเล่นไปหน่อย <laughs> เริ่มใหม่เลย อ่ะไปต่อดีกว่า เอาด่านนี้ให้จบเลยดีกว่าวะ อ่ะขึ้นไปข้างบนก่อน โจ๊กเกอร์อันนี้เอาไม่ใช่นะ clown นี่หว่าตัวตลก Help me laugh again ทำให้ฉันหัวเราะอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ฉันหัวเราะอีกครั้งหนึ่งใช้คำว่า funny ไปเลยได้ไหมอ่ะ เย้ adjective เป็น funny the best medicine ยาที่ดีที่สุดนะครับก็คือการทำให้หัวเราะนั่นเอง คนนี้คืออะไร Stop the attacking heart หยุดหัวหยุด <laughs> เขาจะพูดว่าไงหยุดทำให้ตกใจทีเหรอ แต่อันนี้มัน attacking heart เดี๋ยวนะ งั้นใช้อะไรดีวะใช้ heart pump ได้เหรอ heart pump มีไหม ไม่น่าจะมี งั้นเอานี่ก่อนเอา sword ไป sword เออ ไม่ได้เหรองั้น steal ขโมยมาก่อน กูฟันมันฟันมัน ฟันมันเออ เอ้ย เรียบร้อย เย้ผมช่วยได้แล้วนะโอเค เอาดาบไป โอ้ ดาบใส่กระเป๋าไปก่อน โอเคหมอว่าไง I need the equipment for the hospital ฉันต้องการเครื่องมืออันใหม่ใน สำหรับโรงพยาบาลนี้ ต้องการเครื่องมือ งั้นเอาเนี่ยเอาคอมพิวเตอร์ไปนะมันช่วยได้เหรอวะคอมพิวเตอร์อ่ะ ไม่ได้ หมอเหรอเครื่องสวมใส่เหรอวะเดี๋ยวนะ เครื่องสวมใส่ <laughs> armor เหรอวะเอาเกราะไปได้ไหมหมอเอาเกราะไปจะทำอะไรวะ ได้เหรอ อะไรวะ ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ต้องการ equipment อันใหม่ งั้นถ้าเราเอา KNIFE knife ไปเหมือนเดิมอ่ะ เอา knife ให้หมอ ไม่ได้ อันนี้ที่หมอถืออยู่คืออะไรอะ tape dispenser มันคือเทปนะครับ เครื่องมือใหม่เดี๋ยวนะ เอา syringe ไปได้ไหมอ่ะ เอา syringe มาสิให้หมอ โอเค outdate equipment เยี่ยมหายแล้ว โอเค อัศวินหายแล้ว มา เราไปดูข้างบนดีกว่า นี่คืออะไรกัน เขาบอกว่า seeing something painting with my team color would really motivate me to win a race ก็คือบอกว่าให้เสกอะไรสักอย่างที่ดูเป็นสีกับทีมที่อยากจะเชียร์เพื่อทำให้เขามีกำลังใจในการแข่งแล้วก็ชนะเอา ผมเชียร์สีน้ำเงินครับ ฉะนั้นผมจะเอาอะไรสักอย่างที่เป็น blue cheer leader ได้ปะ cheer leader blue cheer leader ไป สีน้ำเงินสู้สู้สีน้ำเงินสู้ตาย <laughs> ไปโคตรไวเลย มันเล่นอะไรกันในโรงพยาบาลเนี่ยฮะ อะไรวะเนี่ย The day at the race เออช่างมันเถอะ <laughs> เหลืออีกสองอันเนี่ยพอดีเลย อ่ะคนนี้ I left what I was delivered to the transplant patient behind เหมือนว่าฉันจะลืมอะไรบางอย่างที่จะขนส่งเขาเรียก the transplant ปลูกถ่ายอวัยวะเหรอ ให้กับผู้ป่วย ลืมถุยลืมเครื่องในอย่างนั้นเหรอ เอาอันนี้ไปนะ organ organ ไปได้เหรอวะ organ ที่เป็น body อะกระเพาะเหรอ ใส่ไปได้ไหม Yeah what's in the box อะไรอยู่ในกล่องกันเนี่ย โอเค คนสุดท้าย อันนี้คืออะไรนกกระสา ใช่วะ stork S T O R K stork คำนี้ นกกระสาจริงด้วยวะโอเค I forgot what I'm supposed to be delivering. Can you help me? เหมือนว่าฉันจะลืมส่งอะไรสักอย่างหนึ่งนายช่วยฉันได้ไหม นกกระสาเหรอ นกกระสาส่งอะไรวะ ไข่เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ๊ะเขียนอย่างนี้ เอาไข่ไป เอ้า นกกระสาจะ You can make an omelette without อะไรวะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้คือไม่ได้ช่วยเหรอ มันคืออะไรเอ่ย ไม่เข้าใจแฮะ อะไรอ่ะ แล้วเมื่อกี้ผมทำอะไรสำเร็จวะ เออช่างมันเถอะ นกกระสา นกกระสา นกกระสามันต้องส่งอะไรวะ หรือว่ามันอาจจะเป็นภาพจำอะไรสักอย่างที่ผมไม่รู้หรือเปล่าวะ เนี่ยอย่าง puzzle เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วมันคืออะไรวะ นกกระสาส่งเด็กเหรอวะ baby ใช่ปะเด็กทารกแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่มันก็ไม่ได้ถือเด็กอย่างนั้นดิ อ๋อผมนึกออกแล้ว ภาพจำคือแบบว่านกกระสาจะแบบจิกแล้วเป็นผ้าอ้อม โอเค เท่ากับว่าตรงนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อน เราจะค้างอยู่ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ underline อันนี้ โอเค เราไปค้างอยู่ที่จุดนี้ก่อน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน Welcome to the underline ข้างล่างนี้ มีปริศนาให้แก้เยอะพอสมควร แต่ว่า part นี้พอแค่นี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปไว้เจอกัน part หน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ